ใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งอยู่ภายในจะเป็นใจที่มีพลังคือพลังแห่งความดีพลังแห่งความบริสุทธิ์ก็จัดบรลถิ่นั้งหลายให้หมดสิ้นไปขับเคลื่อนความมืดมิดและจะเกิดปัญญารู้แจ้งเป็นปัญญาความรอบรู้อันบริสุทธิ์ที่จะทำให้ตัวเรา หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายะตาน,านิพานการหมั่นฝึกฝนใจให้สงบหยุดนิ่งอยู่ภายในจะทำให้เราเกิดปัญญาที่จะพิชิตปัญหาและมีความรู้แจ่มแจ้งแตกฉานในศาสตร์ทั้งปวงเราจะเข้าใจในทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น และก็รู้ไปถึงต้นแหล่งที่มาของมันพร้อมกับโปรวิธีการที่จะกระจัดปัญหานั้นให้หมดสิ้นไปดังนั้นการจเจริญภาวนาจึงเป็นหลักวิชาที่จะทำให้ชีวิตของเรานะประสบความสำเร็จและมีความสุขสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีวาระพระบาลีที่กล่าวไว้ ในมูล,ลคันทะธานูปการสูตรว่าดูก่อนิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้ก,กายวาจาใจเขาได้สดับมาว่าพวกเทวดาที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้มีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงปราลบต่อว่าเมื่อตายไปขอให้เราเข้าถึงความเป็นสหาย,ย่่งเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นหอมแล้วเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานของหอมอเครื่องรูปไล้ที่นอนที่พักและประทีบเมื่อตายไปเขายอมขอถึงความเป็นสหาย แเ่งเทวดาซึ่งสิงสถิตยอยู่ที่ต้นไม้ดูก่อนวิกษุข้อนี้แหลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นลุกกเทวดาลุกกะเทวาคือเทพที่สิงสถิตยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่มีวิมานอยู่บนต้นไม้ซึ่งอยู่รวมกับมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถมองเห็นวิมานของเขาได้เพราะเป็นทิพยวิมานซึ่งล่วงจากสุของมนุษย์วิมานของเทวดาเหล่านี้โดยมากอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่มีพุ่มใบดกหนาหากต้นไม้นั้นถูกมนุษย์ไปตัดเอามาสร้างบ้านหรือฟันที่ตายลง หรือถูกภัยธรรมชาติบ้างรุกขวิมานของเขาก็หักทำลายไปด้วยรูก,กะเทวาเนเจ้าของวิมานก็ตั้งเดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่าไม่มีวิมานจะอาศัยต้องไปแสแวงหาต้นไม้ใหม่เป็นวิมานมีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเหล่ารูก,กะเทวาก็คือว่าทุกๆกึก่งเดือน พวกรุกะเทวาจะมีการประชุมกันณนะรุกะเทวสันนิบาตสถานและ้จะมั่นไตาถามรุกธรรมแก่กันและกันว่าชาวเราทั้งหลายท่านยังตั้งอยู่ในรุกธรรมดีอยู่หรือหรือว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในรุกธรรมขอให้ชาวเราจงพากันตั้งมั่นอยู่ในรุกธรรมเถิด เทวดาเขาจะเฝ้าถามเฝ้าเตือนสติแก่กันและกันอย่างนี้เป็นนิดทั้งนี้ก็เพื่อรักษาสถานภาพและชีวิตของพวกเขาเอาไว้ทำไปรักษารูกธรรมแล้วอาจเผลอไปปรศสร้ายเก่ยนข้ามนุษย์ตัวเองก็จะต้องตกนรกหรือถูกห้าไม่ให้เก้าสู่มาหาเทวสันนิบาต อันนี้ก็เป็นกฎระเบียบของโุกเทวาซึ่งคอยควบคุมไม่ให้มาวุ่นวายหรือทำร้ายมนุษย์นั่นเองถามว่าลุกกะร,รมที่เหล่าเทวดาพร่ำเตือนกันอยู่เป็นประจำนั้นมีอะไรบ้างก็มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นแหละซึ่งก็คือความอดทนอดกลั้น ไม่ให้มีความโกรธเกิดขึ้นเมื่อถูกมนุษย์ผู้มิรู้มาตัดทำลายผู้อมองไม่เห็นฉะนั้นเทวดาผู้เป็นเจ้าของวิมานจะต้องไม่มีความโกรธหรือความน้อยใจต้องอดทนอดกลั้นไว้ถ้าถูกรุกลานก็จะต้องไปสแสวงหารูปวิมานแห่งใหม่กิริยาการของเทวดาอย่างนี้ เรียกว่าเป็นผู้มีอรุกรรมส่วนเทวดาตนใดเม่วิมานของตนถูกทำลายก็มีใจโกรธเคืองขุนแค้นจึงทำร้ายมนุษย์ผู้โคนต้นไม้เทวดานี่ก็ชื่อว่าไม่ได้รักษาอรุกรรมเทวดาผู้ขาดอรุกรรมนี้นะั้มีโทษมากถ้าชุนเฉียว หรือเพียงกระดเครื่องเฉยเฉยก็จะถูกห้ามไม่ให้เข้าประชุมในเทวสนิบาตแต่พลังพลาดปลาดประหารมนุษย์ผู้ตัดต้นไม้ให้ถึงแก่ความตายกรรมนั้นก็จะบีบขั้นให้ตั้งจุตติไปบังเกิดในอบายคือในอนรกทันทีเพราะฉะนั้นการฆ่ามนุษย์ถือว่าเป็นบาปหนักทีเดียว ด้ความเกรงภัยในนรกนี้เองนะจ๊ะแต่ไม่พวกเทวดาจึงต้องตักเตือนให้สติแก่กันและกันอยู่เสมอเพื่อยับยั้งความโกรธไว้มนุษย์ที่ตัดต้นไม้ทุกวันนี้เนะี่ยจึงไม่ค่อยถูกฆ่าตายด้วยเทวริษซึ่งนับเป็นความดีของรุกะเทวาที่น่าสรรเสริญมากทีเดียว มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลคือว่ามีภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะสร้างกุฏิที่อาศัยจึงแบกขวานเข้าป่าเลือกหาได้ต้นไม้ต้นหนึ่งก็ลงมือตัดทันทีเทพนารีที่สิงอยู่วิมานต้นไม้นั้นจึงแสดงตนเป็นหญิงอุ้มลูกอ่อนมาวอนว่า และคุณเจ้าขอท่านจะไเด้ดตัดวิมานของข้าพเจ้าเลยเด็ดโปรโดเอนดูข้าพเจ้าดดวยเถิดภิกษุรูปนั้นก็ไม่ยอมฟังตั้งหน้าตั้งตาตัดต้นไม้นั้นต่อไปร้อยประกาวว่าน้องหญิงเธออยมากวนใจเสียเวลาเราจะตัดต้นไม้เพื่อเอาไปสร้างเสนาสนะเธอจงหลีกไปเถิด ภิกษุรบนั้นพูดพลางก็ตัดต้นไม้ไปพลางแล้วก็สะบัดมือขับไล่นางให้หลิไปเทพนารีซึ่งเป็นนางไม้นั้นคลั่นเห็นภิกษุไม่เชื่อฟังจึงให้บุตรไปปรากฏกายใกล้ๆที่ภิกษุกำลังฟันโค่นต้นไม้ด้ึกความคิดว่า ถ้าพระเห็นแล้วคงจะหยุดตัดแต่ที่ไหนได้พอภิกษุมองเห็นก็ยั้งขวานไม่ทันเสร็จแล้วขวานทีงเงือ้อฟันลงไปก็ตัดต้นแขนบุตรของเทพธิดาขาดกระเด็นนันทีท่านก็ตกตะลึงปล่อยขวานหลุดจากมือส่วนเทพธิดาก็โกรธสุดขีดคิดจะฆ่าพระภิกษุเงื้อมือขึ้นประหารอย่างเริ่มตัว แต่ท่านใดก็น,นึกถึงรูปธรรมขึ้นได้ว่าถ้าเราฆ่าพระเราก็จะต้องตกในมหารกอยากกันนั้นเลยเราไปเข้าเฝ้าแล้วก็ทูลเรื่อง,องราวแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่าครั้นไปถึงแล้วจึงกร,ราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบเธอได้รับการสรนเสริญจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าในการที่เธอสามารถ หักห้ามความโกรธได้อย่างเร็วพันว่าบุคคลใดหักห้ามความโกรธที่เกิดขึ้นให้หยุดได้เหมือนคนขับรถห้ามล้อรถที่กำลังวิ่งไปอย่างรวดเร็วให้หยุดได้เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นสารถีส่วนสารถีคนขับรถในโลกนี้ยังไม่ใช่สารถี เป็นเพียงคนถือเชือกเท่านั้น,นเวลาจบระกาถาเทพนาเีท่านนั้นก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปฏิพลพระผู้มีภาคทรงตรวจดูสถานที่อยู่ของเทวดาน,นั้นทอดพระเนตรเห็นสถานที่เหมาะสมแห่งหนึ่งโดยพุทธจักขุว่าไปเถิดเทพนารีเธอจงเข้าไปอยู่ที่ต้นไม้แห่งนั้นเถิด เธอได้เข้าไปสิงสถิตยอยู่ในต้นไม้ซึ่งอยู่ภายในกำแพงวัดพระเจตวันซึ่งมีเทวบุตรผู้เป็นเจ้าของได้จุติไปแล้วตั้งแต่นั้นมาเทพนาลีก็ได้รับความคุ้มครองจากพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้เป็นพุทธอุปถายิกาในคราวมีเทวสมาคมเมื่อเทวดาผู้มีศักด์ใหญ่พากันมา เทวดาผู้มีศักดิ์น้อยต้องถอยล่นไปจนจรดมาหาสมุทรและภูเขาจักรวาลส่วนเทพนารีท่านนี้นะ่ะอาศัยความเป็นพุทธอุปถายากาจึงนั่งฟังธรรมอยู่ในที่ที่ตนอยู่ตามปกติและยังทำให้เทพนารีได้นั่งฟังปัญหาและการตอบปัญหาทั้งหมดทั้งของบิกษ์ทั้งหลายและทั้งของเทวดาทั้งหลาย ในวิมานของตนอย่างสบายจึงทำให้เป็นผู้ที่ได้ฟังธรรมมากกว่าเทพองค์อื่นอื่นบมาหาราชทั้งสี่มาสู่ที่บำรุงของพระผู้มีพระภาคเจ้าในยามราตรีแล้วเมื่อจะจากไปก็มักจะมาเยี่ยมเทพนารีตอนนี้ก่อนอยู่เสมอจึงจะจากไปทีนี้เราก็มาดูกันว่า ทำบุญอะไรไว้เนะี่ยจึงได้มาเป็นลูกเทวาสิงสถิตยอยู่ที่ต้นไม้ในพระไตรปิฎกกล่าวเอาไว้ว่ากิดจาก,การในคนนั้นประพฤติสุจริตเด็กกายวาจาใจแล้วอธิษฐานอยากไปเป็นเทวดาที่สิงสถิตยอยู่ตามต้นไม้จากนั้นก็หมั่นประกอบกองการกรุศลไว้ เมื่อตายไปก็สามารถกระถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาที่สิงสถิตยอยู่ที่ต้นไม้ได้เหมือนกันหรือแม้ไม่ได้อธิษฐานจิตเอาไว้แต่ทำบุญไว้ไม่มากพอที่จะส่งาไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงหรือชั้นสูงสูงขึ้นไปอีกทั้งในใจก็ยังมีห่วงกังวลอยู่พอละโลกแล้ว จึงมาเป็นรุกขเทวดาตามมาเมื่อหมดห่วงได้เมื่อไรก็จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นสูงต่อไปนี่ก็เป็นเรื่อง,องราวความเป็นอยู่ของเหล่าลุกขเทวดาซึ่งถือว่าเป็นสุขติสวรรค์ชั้นต้นๆซึ่งมีความเป็นอยู่ที่ละเอียดประณีตกว่ามนุษย์ในวันต่อไป เราจะมารับฟังสวรรค์ชั้นบนสูงว่ามีความละเอียดประณีตที่มักได้ยินกันว่าแตกต่างราฟ้ากับดินนั้นนะเป็นอย่างไรเอาไว้วันพรุ่งนี้เราค่้ยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะตอนนี้ก็ให้ลูกทุกคนตั้งใจสร้างสมบุญกุษศรให้มาก เพราะความสุขของชาวสวรรค์เขาวัดกันที่กำลังบุญดังนั้นให้สร้างบุญบาร,รมีเพื่อจะได้เป็นสเบียงในการเดินทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์กันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอนอนุพรรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขาย,ยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายได้ง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเธอญธรรมกาย้